สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ โอ้โห หวานก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะสำหรับท่านที่สนใจที่จะติดตามชมละครเรื่องแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมอยู่เหมือนหวานเช่นเดียวกันนะคะ หวานก็ตามติดเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่าชอบการแสดงของคุณอูกังแล้วก็คุณเจ้าลู่สื่อนะคะ เป็น ส่วนประกอบใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ทำให้สนใจที่จะดูเรื่องนี้ส่วนสำหรับนักแสดงท่านอื่นๆนั้นนะคะ ก็คือดูแล้วก็ได้พบว่ามันมี character ที่มีความที่มีคำสอนนะ คือเราดูเราก็เหมือนกับว่ามันสะท้อนกระจกอะไรบางอย่างนะคะ ให้พวกเราได้เห็นค่ะ และแน่นอนว่านะคะ ตัวละครตัวนี้ค่ะเหรินเทียนเจินนะคะ ก็ได้เห็นความสามารถของหลัวอีโจนั่นเองก็เป็น น้องใหม่นะคะ ที่ในวงการของละครนะคะ เพื่อนๆก็คือขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวก็เรื่องนี้แหละเรื่องแรกนะคะ แล้วก็บทบาทของเขานั้นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากๆนะคะ โดยเฉพาะพวกเรานะคะ แล้วก็หวานเองนี่ก็วิพากษ์วิจารณ์บทของเหรินเทียนเจินมาเยอะแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้ความดังของน้องหลัวอีโจนั้นถือได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนีความนิยมนะคะของดาราแบบที่ไม่แยกหญิงชายเนี่ยก็คือน้องหลัวอีโจขึ้นมาเป็นอันดับที่1ค่ะเพื่อนๆโอ้แทบจะกรี๊ดเลยนะคะกรี๊ดเพราะว่าโอ้โหบทนี้หวานว่าได้รับการพูดถึงในลักษณะที่อยากจะหยุมหัวเขาแล้วก็พยายามที่จะมาวิเคราะห์นะคะความเป็นตัวตนของเขาแล้วก็นิสัยของเขาเนี่ยแหละค่ะถึงได้รับการพูดถึงเป็นจำนวนมากแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่1เลยนะคะแล้วต่อมานะคะอันดับต่อๆมาก็คือน้องเจ้าลู่ซือแล้วก็น้องโหหมิงฮาวนั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่เป็นข่าวดีนะคะแล้วก็สร้างความประหลาดใจเช่นเดียวกันที่หลัวอีโจนั้นขึ้นมาเป็นอันดับ1เลยนะคะสำหรับความยอดนิยมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเอาเป็นว่านะคะหวานก็ไปเจอบทความที่ มีการนะคะสัมภาษณ์คุณหลัวอีโจเกี่ยวกับบทบาทนะคะการเป็นเหรินเทียนเจินที่อยู่ในเรื่องเนี่ยแหละค่ะแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่นะคะซึ่งนะคะเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็สรุปนะคะใจความสำคัญก็คือในสายตาของคุณหลัวอีโจนี่ก็คือว่าตัวละครเหรินเทียนเจิ้นเนี่ยเป็นตัวละครที่เริ่มต้นด้วยความไร้เดียงสาแต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็มีความโรแมนติกนะคะแล้วก็มีความยืนหยัดเช่นเดียวกันที่จะรักษาแพทย์แผนโบราณเอาไว้แพทย์แผนจีนเอาไว้นะคะซึ่งก็เป็นหลักในตัวตนของความเป็นเหรินเทียนเจินค่ะโอ้โห เอาละค่ะ เขาก็เข้าใจนะคะ เรื่องราวของ character ของพระเอกของเขาในเรื่องนี้ไว้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขานั้นพูดถึงตัวเขาเองว่าอย่างไรบ้าง เนื่องจากว่าเรื่องนี้นะคะพล็อตเรื่องเนี่ยก็คือจะกระตุ้นความปรารถนาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะของทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นเก่าเป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างการใช้วิถีทางการแพทย์นี่แหละค่ะเข้ามาร่วมด้วยกับการแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็การป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคร้ายหรือว่าให้ตัวเองนี้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พล็อตเรื่องมันจะเต็มไปด้วยมุมมองต่างๆของความแตกต่างกันของแต่ละบุคคล ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูมา หรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาอยู่นะคะ แล้วก็ภาวะที่ทุกคนไม่มีใครที่จะขาวสะอาดนะคะ มีขาวมีเทาแล้วก็บางคนก็เปลี่ยนเป็นดำหรือว่าบางคนก็เปลี่ยนจากเทามาเป็นขาวนะคะ เพราะว่า ในพันคนมันก็จะมีพันใจนะคะ <laughs> ก็คือต่างคนก็ต่างไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าถามว่าผู้ชมนั้นคิดไปในเชิงบวกหรือเชิงลบของตัวละครเหรินเทียนเจินนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงแรกๆนะคะ จากตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 18 เนี่ย ก็คิดว่าไม่มีใครที่จะชื่นชมนะคะ การประพฤติตัว แล้วก็แนวความคิดของเหรินเทียนเจินแน่นอน แต่พอตั้งแต่ตอนที่ 19 เป็นต้นไปเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแววตาหรือว่าการแสดงออกที่มีน้ำใจมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกับตัวละครซุนโถโถ ซึ่งเป็นนางเอกของพวกเราเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า หลัวอีโจนะคะในบทของเหรินเทียนเจินเนี่ยมีความใส่ใจแล้วก็เริ่มมีปฏิกิริยาบางอย่าง ซึ่งพวกเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องราวของการมองไปแล้วนะการเห็นตัวตนน่ะแต่ก่อนนี้เหมือนกับมองข้ามนะคะ แบบว่าเหมือนไม่อยากจะให้นางเอกของพวกเรามีตัวตนอยู่แต่ณตอนนี้ก็คือขนาดโดนงูกัดใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็ตอนที่ รักษาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนฟื้นขึ้นมาก็โถโถอะไรก็โถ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 นะคะ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าในจิตใจของเขานั้นนะคะ มีซุนโถโถอยู่ในใจนั่นเองมันก็คือเปลี่ยนไปนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะ คุณหลัวอีโจก็ได้อธิบายนะคะ พูดถึงเหรินเทียนเจินว่าก็คือเป็นเด็กตัวใหญ่หมายความว่าคือโตมาแต่ตัวนะคะ แต่ว่านิสัยนั้นก็ยังเป็นเด็กแล้วก็เป็นคนที่มีความเรียบง่ายรวมทั้งมีความดื้อรั้นด้วยนะคะเหรินเทียนเจินนั้นมาจากครอบครัวแพทย์แผนจีน แล้วก็เขานั้นก็จะเป็นต้นกล้าเพียงต้นเดียวในครอบครัวค่ะ ดังนั้นสภาพแวดล้อมที่เขาต้องเจอมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กก็คือความเอาอกเอาใจแล้วก็การแบบประนีประนอมสุดๆนะคะ เรียกได้ว่ามีความรักความเมตตาสงสาร แล้วก็ความโปรดปรานของผู้เป็นคุณตาคุณยายอยู่ก่อนแล้ว รวมทั้งการศึกษานี่ก็ได้รับการปูทางแบบเข้มงวดมาจากพ่อของเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหลัวอีโจก็บอกว่าเหรินเทียนเจินนี้เติบโตขึ้นมาอย่างเชื่อฟังต่อหน้านี่คือเชื่อฟังนะคะ เหมือนกับมีสถานะเป็นเหมือนไข่มุก งามๆของครอบครัวเลยค่ะดังนั้นนะคะความกดดันของเหรินเทียนเจินก็คือเขาพยายามที่จะหาทางออกเพื่อให้ตัวเองนั้นได้รับความเป็นอิสระนะคะอย่างน้อยเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งก็ยังดีค่ะอย่างเช่นนะคะตัวอย่างตอนเมื่อเขาเป็นเด็กเขาเสนอว่าเขานั้นไม่ต้องการที่จะเรียนแพทย์ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าเขาไม่อยากจะเรียนแต่เขาก็ยังคงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทเรียบร้อยไปแล้วนะคะตามความคาดหวังของครอบครัวค่ะก็จบทางด้านแพทย์เลยนะคะซึ่งด้านหน้าเนี่ยหน้าฉากก็คือเขานั้นเชื่อฟังค่ะเชื่อฟังทั้งที่เขานั้นไม่ได้สมัครใจนะคะเอาละทีนี้ในทางกลับกันครอบครัวของเขาก็กังวลว่าเนี่ย เขานั้นจะเป็นคนที่แบบได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่าคือจะต้องอยู่ในความกังวลของผู้อาวุโสทั้งหลายนะคะอยากให้เขาอยู่อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการเหมือนกับว่าให้เครื่องรางไปนะคะไอ้ไม้กฤษณาที่เป็นของบรรพบุรุษที่มีวันเดือนปีเกิดของตัวของเหรินเทียนเจินนะคะเพื่อที่จะให้พกติดตัวไปด้วยเพื่อที่จะแบบว่าปกป้องนะคะปกป้องเพราะเชื่อว่ามันเป็น เครื่องรางนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ประท้วงนะคะมีความต่อต้านลับหลังโดยการที่นำไอ้เนี่ยแหละแผ่นที่เป็นจี้นะคะที่ห้อยคอที่เป็นไม้กฤษณานั้นไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินโดยพลการนะคะนอกจากนี้แล้วก็ชอบที่จะกระโดดร่มจากกิจกรรมในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นไปห้องสมุดหรือโกหกว่าไปเรียนเข้าคลาสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปเล่นนะคะไปเล่นไอ้ paragliding อ่ะไป เรียกว่ากระโดดร่มไหม <laughs> เรียก paragliding แล้วกันนะคะที่ลอยอยู่บนฟ้าแล้วก็ไปขับโกคาร์ทนะคะซึ่งมันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับชีวิตของเหรินเทียนเจินบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่พวกเราจะไม่ชอบคือความโกหกใช่ไหมคะแต่ณจุดนี้ก็คือคุณหลัวอีโจไม่ได้พูดว่าทำไมจะต้องแบบโกหกอะไรแบบนี้นะคะเพียงแต่เขาพูดว่าเขาต้องหาทางออกโดยการที่จะได้รับอิสระค่ะแล้วเขาก็นะคะบอกตัวเองเนี่ยบอก character ของเหรินเทียนเจินว่าเนี่ยเป็นคนที่ไร้เดียงสานะคะคุณหลัวอีโจนั้นก็บอกว่าเขารู้ว่าคือบทบาทของเขาเนี่ยมันคือมันไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าความบริสุทธิ์ของเหรินเทียนเจินนั้นเป็นจุดที่ส่องแสงที่ใหญ่ที่สุดในตัวของเหรินเทียนเจินแล้วก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดฉันมากที่สุดเกี่ยวกับบทบาทนี้นะคะคำว่าฉันก็หมายถึงตัวของคุณหลัวอีโจเองค่ะแล้วเขาก็ยกตัวอย่างฉากนะคะอย่างฉากที่เหรินเทียนเจินนั้นจะทำให้ซุนโถโถหวาดกลัวค่ะโดยใช้อย่างมีพิษที่แบบแกล้งนะคะในมุมมองของหลัวอีโจนี่เป็นด้านที่เรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้คิดร้ายคือเขาเป็นคนจิตใจดีเอ๊ะ <laughs> อ่ะค่ะได้ทีนี้เขาก็รู้สึกนะคะคุณหลัวอีโจรู้สึกว่าสำหรับเหรินเทียนเจินแล้วเนี่ยความจริงเนี่ยความดีแล้วก็ความงามเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขานั้นมีอยู่ในใจของเขาอยู่ตลอดเวลานะคะนี่เขาก็บอกว่ามีฉากหนึ่งในละครที่เหรินเทียนเจินนั้นตำหนิความรับผิดชอบแล้วก็ความไร้เดียงสาของตนนะคะก็คือตอนที่เขาไปวินิจฉัยผู้ป่วยโดยที่ไม่ได้เข้าใจสาเหตุของโรคอย่างแท้จริงค่ะซึ่งก็เกือบที่จะทำร้ายทำลายชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งไปแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผู้ป่วยได้รับการช่วยเหลือสำเร็จแล้วเนี่ยเหลินซินเจิ้งนะคะผู้เป็นพ่อกล่าวกับเหลินเทียนเจินว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยคุณน่ะจะได้รับผิดในเรื่องของการฆ่าคนตายตามกฎหมายเลยนะอะไรอย่างนี้นะคะก็ว่ารุนแรงมากค่ะหลัวอีโจรู้สึกว่าการประสบนะคะกับเรื่องราวเนี่ยเป็นประสบการณ์ชีวิตแบบนี้ในเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายของผู้ป่วยเนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเหลินเทียนเจินที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เหรินเทียนเจินได้ศึกษาในห้องเรียนเป็นภาคทฤษฎีค่ะแล้วก็ไอ้ประสบการณ์จริงๆเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเขาเพิ่งก้าวออกมาเป็นก้าวแรกในการที่เขาก้าวออกมาใช้วิชาการแพทย์ในสังคมที่ต้องแบบว่าเจอผู้คนที่เขาไม่รู้จักแล้วก็ได้มารับการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากพ่อของเขานะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับเหลินเทียนเจินค่ะแต่ว่าเหลินเทียนเจินนั้นก็เป็นเด็กที่แข็งแกร่งแล้วก็มีความสามารถมากนะคะดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะแบบว่า เติบโตขึ้นไปให้ได้รวดเร็วที่สุดแล้วก็ใช้วิชาความรู้ที่ตัวเองมั่นใจว่าตัวเองนั้นเก่งเต็มที่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะเมื่อมองย้อนกลับไปที่ประสบการณ์การตีความนะคะเขาก็กล่าวว่าเขานั้นไม่ได้ทิ้งความเสียใจใดๆเลยเขาคิดว่านะคะทุกอย่างที่เขาทำนั้นเป็นการจัดการที่ดีที่สุดค่ะและฉันก็รู้สึกขอบคุณที่ได้พบเพื่อนที่ดีอย่างเหรินเทียนเจินในวัยนั้นนะคะต่อมานะคะก้าวแรกสู่การแสดงนะคะในวงการเนี่ยสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะก็ไม่ใช่การแสดงในวงการบันเทิงเรื่องแรกแต่ว่าเคยแสดงนะคะคุณหลัวอีโจนี่เคยแสดงบนเวทีในฐานะของนักแสดงละครมาก่อนนะคะแต่ว่าไม่ใช่บทของพระเอกเต็มตัวค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเคยนะคะเล่นในเรื่อง Together ด้วย Together นั้นเป็นเรื่องที่เป็นละครที่เป็นซีรีส์สร้างขึ้นมาในช่วงที่มีโควิดนะคะเพื่อนๆคงจำกันได้ที่ประเทศจีนเขาก็รณรงค์วิธีการปฏิบัติตัวแล้วก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะถึงแม้ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนั้นนะคะก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากแต่ว่า คุณหลัวอีโจนั้นเล่นเป็นแค่บทบาทเล็กๆเท่านั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆค่ะดังนั้นนะคะในการที่เขาจะมาแสดงเป็นเหรินเทียนเจินในเรื่องนี้แด่ฝันของคลื่นลูกใหม่เนี่ยคุณหลัวอีโจบอกว่าเขานั้นเตรียมตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะนอกเหนือจากที่แบบว่าพื้นฐานการแสดงที่เขาจะต้องไปเรียนอย่างจริงจังแล้วเนี่ยเขายังต้องแบบว่าศึกษานะคะพื้นฐานทางวิชาชีพของเหรินเทียนเจินอีกด้วยเพื่อให้ชัดเจนและเขาเนี่ย มีความเรียนรู้ที่แบบต้องเข้าใจนะคะอย่างน้อยก็พื้นฐานแล้วก็สามารถที่จะใช้วิจารณญาณของการเป็นแพทย์ในวิชาชีพการแพทย์แผนจีนด้วยนะคะคือก็จะบอกว่าเขานั้นได้ทำการบ้านมาเยอะมากๆค่ะนอกจากนี้แล้วทีมงานของเรื่อง Gen Z หรือว่าแด่ฝันนะคะของคลื่นลูกใหม่นี้ก็ยังได้จัดให้นักแสดงนี้ไปนะคะไปที่ยูนนานเพื่อไปเรียนรู้ความรู้ทางพื้นฐานของการแพทย์แผนจีนแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมการแพทย์แผนจีนนะคะกับคุณหลุยลี่หงค่ะซึ่งเป็นแพทย์แผนจีนตัวจริงเสียงจริงนะคะที่มีชื่อเสียงในประเทศจีนในตอนนี้ทำให้กลุ่มของนักแสดงนะคะมีความเข้าใจในเชิงลึกเกี่ยวกับชุมชนนะคะ TMC ก็คือเนี่ยแพทย์แผนจีนนะคะ Traditional Chinese Medicine นะคะตั้งแต่แง่มุมในทางปฏิบัติของ TCM เช่นวิธีการรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มหรือว่าจะเป็นเทคนิคที่เรียกว่าวังเหวินแล้วก็ชิงเหวินแล้วก็การฝังเข็มนะคะรวมไปถึงวิธีการปฏิบัติตัวกับคนไข้ในเรื่องของมุมมองชีวิตแล้วก็การ ให้ความรู้ในเรื่องของอาหารนะคะอาหารที่เป็นยาก็มีแล้วก็อาหารที่มีฤทธิ์ขัดกันอะไรอย่างนี้ก็มีพวกเขาเรียนรู้กันหมดเลยนะคะรวมทั้งการใช้ชีวิตประจำวันด้วยโอ้โหดีจังเลยนะคะยูนนานนี้เป็นดินแดนที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยค่ะถ้าได้ไปแล้วก็เหมือนกับการไป team building เนาะไปสร้างทีมด้วยกันนะคะถือว่าเป็นการเตรียมตัวของละครเรื่องนี้ที่ดีมากๆเลยเหรินเทียนเจินนะคะก็เป็นตัวละครที่คุณหลัวอีโจก็บอกว่านอกจากความไร้เดียงสาแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความเมตตาด้วยนะอย่างเพื่อนของเขานะคะเจ้าลี่เฉียนเนี่ยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับลี่ฉวนแล้วลี่ฉวนบอกเขานะคะลี่เฉียนบอกเขาเนี่ยเขาจะช่วยทันทีก็เพียงแต่ว่านะคะบทของเจ้าลี่เฉียนซึ่งเป็นเพื่อนของเขาเนี่ยบางทีก็ไม่พูดอะไรแล้วก็ชอบเก็บไว้ในใจของตัวเองกลายเป็นความกดดันนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทุกๆโอกาสแล้วก็ทุกๆเหตุการณ์นะคะเขาก็มักจะช่วยเจ้าลี่ฉวนจนบางครั้งนะคะเขาก็มีความรู้สึกว่าความสนิทเนี่ยมันสนิทเกินไปจนทางด้านของเหรินเทียนเจินซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะไร้เดียงสาเนี่ยได้มองข้ามความรู้สึกของเจ้าลี่ฉวนไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากจิตอันเมตตาของเขานะคะหลัวอีโจนะคะก็ยังบอกอีกว่าเขารู้สึกว่านักแสดงนั้นควรละทิ้งสิ่งที่รบกวนทุกอย่างนะคะในตอนที่ แสดงเนี่ยในตอนในการถ่ายทำเพื่อที่จะให้ผู้ชมนั้นนะคะได้ รับการถ่ายทอดความเป็นตัวละครนะคะของตัวที่เขาแสดงจริงๆค่ะแต่ละตัวละครนั้นก็มีการแสดงออกแล้วก็การกระทำเป็นของตัวเองนะคะสมมุติฐานของการทำให้ผู้ชมชอบบทบาทควรเป็นทัศนคติการแสดงที่จริงใจของนักแสดงแล้วก็วิธีการแสดงที่แท้จริงเพื่อให้ผู้ชมนั้นสะท้อนค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพื่อทดแทนมุมมองของตัวละครที่อยู่หน้าจอนะคะในที่สุดนี้ก็จะทำให้พวกเขานั้นคือพวกเขาคือพวกเราที่ดูละครนะคะเห็นอกเห็นใจหรือว่ารักตัวละครตัวนั้นๆค่ะดังนั้นนะคะคุณหลัวอีโจนี่ก็หวังว่าตัวละครของเขาเนี่ยจะสามารถที่จะสะท้อน ลักษณะนิสัยของตัวละครตัวหนึ่งให้กับผู้ชมนั้นผ่านการแสดงของเขาได้จากละครแล้วก็แน่นอนว่าผมนั้นยังหวังว่าการตีความเรื่องราวทีละเรื่องนั้นจะทำให้เกิดแนวคิดแล้วก็ในเรื่องที่สามารถถ่ายทอดให้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะโดยที่เขาแสดงผ่านมาทางเหรินเทียนเจินนี่แหละค่ะต่อจากนั้นนะคะเขาก็บอกอีกว่าบทของเขานี่จะมีการพัฒนาเติบโตขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเป็นช่วงที่ข้ามช่วงกบฏไปแล้วข้ามช่วงกบฏก็คือไม่ดื้อรั้นนะคะแล้วก็ไม่ปฏิเสธความหวังดีของเหล่าผู้อาวุโสอีกแล้วนะคะซึ่งในตอนเริ่มต้นนั้นพวกเราเห็นแล้วว่าเขามีความต่อต้านนะคะในความต้องการของผู้อาวุโสในบ้านคือเขานั้นก็พยายามที่จะถ่ายทอดความเป็นวัยรุ่นแล้วก็นิสัยของวัยรุ่นที่มักจะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะคะที่เกี่ยวกับว่าวิธีการที่จะต่อต้านวิธีการก่อกบฏ <laughs> กับครอบครัวในวัยเยาว์นั้นนะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างผู้ที่สัมภาษณ์นะคะก็ได้เขียนไว้ว่าในระหว่างการสนทนานะคะคุณหลัวอีโจก็กล่าวว่าทุกคนนั้นสามารถมองเห็นทุกแง่มุมของตัวเองได้ไม่มีข้อห้ามแล้วก็จุดซ่อนเร้นในเวลาเดียวกันเนี่ยตัวเขาเองก็หวังว่าบุคลิกที่สดใสและล่าเริงของเหรินเทียนเจินเนี่ยสามารถที่จะนำพลังงานเชิงบวกมาสู่แฟนๆละครได้มากยิ่งขึ้นในทางกลับกันนะคะความภาคเพียรของเหรินเทียนเจินจนถึงจุดที่เกิดความประทับใจนะคะคือความพยายามความภาคเพียรในการที่จะ ยืนหยัดในการรักษามรดกแพทย์แผนจีนนะคะถึงแม้ว่าตอนเริ่มแรกสุดเลยเขาไม่อยากจะเป็นแพทย์ก็ตามค่ะแต่จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ทำให้คุณหลัวอีโจนั้นมีความประทับใจในตัวละครของเหรินเทียนเจินมากๆนะคะเพราะว่าความภาคเพียรของเหรินเทียนเจินนั้นสะท้อนให้เห็นในคำพูดของเขาว่าเขานั้นน่ะไม่ได้ต้องการที่จะเรียนแพทย์แผนจีนตั้งแต่ยังเด็กค่ะแต่เขานั้นก็ไม่เคยที่จะหยุดเรียนรู้ทางแขนงนี้เลยนะคะเขาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในการดำเนินการเพื่อหาวิธีที่จะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนจีนที่มีคุณภาพมีคุณสมบัติที่เหมาะสมค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะก็ทำให้เขารู้สึกแบบเนี่ยไอ้เรื่องไอ้ตรงพล็อตตรงนี้ทำให้เขารู้สึกรักตัวละครเหรินเทียนเจินมากๆเลยนะคะ จากนั้นผู้สัมภาษณ์นะคะก็ถามคุณหลัวอีโจว่าหลังจากจบเรื่องซีรีส์นี้แล้วเนาะแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่แล้วนะคะ มีผลงานเรื่องอะไรอีกนะคะ คุณหลัวอีโจบอกว่ามีละครค่ะเรื่อง Heroes Without Regrets นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เขานั้นจะต้องรับบทเป็นตำรวจค่ะต่อต้านยาเสพติดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะให้คือเรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพระเอกเต็มตัวเช่นเดียวกัน แล้วก็เขาก็ได้รับประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับทางด้านของการต่อต้านยาเสพติด แล้วก็การทำคดีความเยอะเลย เพราะว่าเขาก็ต้องมีการไปนะคะ เข้ากลุ่มอีกแล้วค่ะ แล้วก็พูดถึงว่าอาชีพวีรบุรุษพิเศษเนี่ยคือการเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดมักจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากๆ เช่นการเข้าร่วมภารกิจที่ไปเป็นสายลับ การแสดงในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนะคะ เป็นการทดสอบความสามารถในการแสดงของนักแสดงที่ยอดเยี่ยม เพราะว่านักแสดงนั้นต้องเปลี่ยนแล้วก็ปรับสถานะของตัวเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้นะคะ จางอี้ฉีที่สามารถที่จะนำเสนอหลายด้านของตัวละครในเวลาสั้นๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเขามากๆที่จะให้เขานั้นนะคะรับบทตำรวจในเรื่องผลงานเรื่องใหม่ที่เขาถ่ายทำนะคะ ประสบการณ์ในค่ายทหารนะคะ เขาก็ได้รับประสบการณ์มาแล้วค่ะทำให้เขาเข้าใจได้ว่าตัวละครที่เขาเล่นนะคะ นั้นน่ะต้องแบบว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็ต้องรู้ความหมายของเบื้องหลังของการกระทำของตัวละครค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นประสบการณ์อันดีที่ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเขาได้เข้าใกล้กับตัวละครต่างๆนะคะ ที่มาเกี่ยวข้องกับตัวละครที่เขาเป็นในเรื่องต่อไปนะคะ เขาประทับใจนะคะกับการใช้ชีวิตในหอพักในค่ายทหาร แล้วก็เขาทำอย่างไรกันตอนที่ทหารจะเรียกประชุม แล้วก็การรับประทานอาหารในโรงอาหารรวมนะคะ ล้วนเป็นประสบการณ์ของผม แม้แต่หมายเลขนะคะ ก็คือหมายเลขที่ได้ในการที่เข้าไปฝึกเป็นทหารรวมทั้งพวกการปลุกนะคะ ขึ้นมาเพื่อฝึกอะไรต่างๆ แล้วก็การที่ไฟดับเป็นเวลาอะไรแบบนี้นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยเขาต้องเผชิญเหมือนกับแบบทหารจริงๆที่เขาฝึกกันนะคะ นี่ก็เป็นจุดที่คุณหลัวอีโจชอบมากๆในการที่ได้ประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหลายๆประเภทของซีรีส์แล้วก็ผลงานในอนาคตนะคะ ที่คุณหลัวอีโจกล่าวว่าเขานั้นนะคะอยากมีโอกาสที่จะได้ลองในอนาคตค่ะ แล้วก็ความคิดณปัจจุบันของคุณหลัวอีโจก็คือเขานั้นจะพยายามให้มากขึ้นนะคะ มากขึ้นมากขึ้นไปอีก เพื่อจะได้มีผลงานดีๆมาให้กับทุกท่านนะคะ ได้ชื่นชมกันค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ บทสัมภาษณ์นี้หวานก็เอามาจาก 163.com นะคะ อันนี้เป็น CM มาจากของ China นะคะ ก็ในวันที่ 26 พฤษภาคมปี 2023 นะคะ ก็วันนี้สิหวานก็มอง <laughs> มองที่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็วันนี้นี่นาก็แสดงว่านะคะ เรื่องราวดีๆ ก็มีเกี่ยวกับคุณหลัวอีโจ และตอนนี้ก็มีความนิยมนะคะ มีการพูดถึงเขาดัชนีความยอดนิยมก็เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ แซงหน้าน้องเจ้าลู่ซือของเราขึ้นมาใช่เลยนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็ดูละครกันให้เพลิดเพลินนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ